โอเค สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Honda MTX นะครับ เครื่อง Fighter นะครับ เครื่อง Fighter นะฮะ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ยกหน้าเลยครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ รถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ออกสัญญาซื้อขายให้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ Honda MTX เครื่องไฟเตอร์ ออกตัวโดดยกหน้าเลยครับผม ลองกันยาวๆครับ รถวิบากต้องลุยทางวิบากครับ มาแล้ว โอ้โหครับ แรงครับ แรงครับ คันนี้ไม่ผิดหวังครับ ลุยได้เลยครับ ได้เลยนะครับ แรงแรงยกหน้า ครับ มีน้องมีไฟบ้างเปิดไฟมีไฟไหม มีสวิตช์ไฟไหม โอ้ย มีไฟป่ะลองเปิดสวิตช์ไฟเลยพี่ ไม่มีนะ โอเค ไฟต้องไปไล่ไฟนะครับ ต้องไปไล่ไฟนะครับ สวยครับ รถสวยครับ ทรงดีครับผม น่าใช้ครับ มาแล้วนุ่มแล้ว นุ่มแล้วพี่นุ่มแล้ว โอ้สวยครับ โดดเลยครับ
เบรกหน้าต้องไปไล่เนี่ย
เบรกหน้าต้องไปไล่หน่อยนะครับ ไล่เบรกหน้านะฮะ ไล่เบรกหน้านิดนึง เปลี่ยนดีครับ แรงครับ ออกตัวโดดเลยครับ นี่นะครับ เครื่องนะฮะ เครื่องไฟเตอร์นะครับ เครื่องไฟเตอร์ อ่า นี่นะครับ เครื่องไฟเตอร์นะครับ ล้อสวยครับ ยางสวยครับ สตาร์ทครับผม โช้คไม่รั่วครับ ใช้ได้ครับ ท่อสวยครับ สีตามสภาพครับ โดดครับ โดด สายโดด ไฟหน้าไม่แตกนะครับ ต้องไล่ระบบไฟนะครับ ถังใช้งานได้ดีนะครับ อ่า เกียร์ไม่เชื่อมนะครับ นี่ เกียร์ไม่เชื่อม ศูนย์ แปด เก้า ครับ สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับ พงลำลูกกานะครับ ตัวทีใช้งานได้นะครับ ไม่แพงครับ เดี๋ยวจะลงราคาไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ ไม่แพงนะครับ โอ้ เครื่องยนต์นุ่มๆเลยครับ นุ่มๆเลย มีไฟไม่ผิดหวัง น่าใช้ครับ น่าใช้ อีกหนึ่งคันนะครับ MTX ยังมีนะครับ ดี ที มีครับ โมโนมีนะครับ เข้ามาดูในช่องได้เลยนะครับ ยังมีหลายคันนะครับ ชอบคันไหนก็กิ้งกลางโทรมาได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ